สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดในTikTok กันเนาะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงก็มาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเนาะพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปได้เลยนะ มันก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้กันเลยนะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะคะ ก็ให้ทุกคนกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ถ้ามันมี captcha แบบนี้มาให้นะคะ ก็ให้ทำ captcha กันไปด้วยเนาะ และถ้าใครนะคะมีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนลงทะเบียนกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอด คนดูสตรีมไลฟ์สดเนาะของ TikTok ก็เลือกไปที่แพลตฟอร์มตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกด้วยนะคะ หาเป็นเพิ่มยอด คนดูสตรีมไลฟ์สดกันได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่30 นาทีถึง 120 นาทีเลยเนาะเราเอาแค่ 30 นาทีก็พอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ หน้าสตรีมไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะคะ ก็นี่เลยค่ะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง ในจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราแค่ 20 ก็ขั้นต่ำ50 เนาะ แล้วก็แค่ 50 ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะ อยู่ที่ 18 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 8 บาท จากที่กดส่งกันได้เลยนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินก็มีให้เลือกถึง 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะคะ ก็คือการสแกน QR code นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาท สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% นะ ช่องทางที่ 2 นะคะ ก็คือซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาท สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทขึ้นไปได้เลย ก็จะคิดค่าธรรมเนียมมาให้แบบนี้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการนะคะ ส่วนหน้านี้ก็จะรวบรวมเรทราคาไว้ให้เนาะคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้นะคะ ก็จะมีให้ทุกแพลตฟอร์มเลย สามารถที่จะมาเลือกดูกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คสถานะออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์ยอดคงเหลือขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลิงก์นี้นะสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยว่าเป็นลิงก์ไลฟ์สดของเราหรือเปล่าเนาะก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะเรามาดูที่ตัวช่วยเหลือนะคะ ช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ หากพบปัญหาด้านไหนเนาะก็เข้ามาติดต่อแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ Copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการที่เราให้ไปเนาะก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ นี่นะคะเรากลับมาดูกันแล้วเนาะตอนเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้มีการเพิ่มยอดไลฟ์สดขึ้นไปนะคะ ก็มีคนดูแค่1คนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 3-4 คนแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเรารอไปอีกสักพักหนึ่งยอดของเราก็จะค่อยๆทยอยขึ้นนะคะ ตามนี้เลยเนาะแอคที่เราได้ก็จะเป็นแอคคนต่างชาติแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถที่มีก็ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ยอดของเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นแบบตามระยะเวลาที่มันกำหนดนะ